ADV สามห้าศูนย์ ปี สองพันยี่สิบสี่ รถสายลุย สายทัวริง มาดูกันมีจุดเด่นอะไรบ้าง มาพร้อมระบบไฟ แอล อี ดี รอบคัน หน้าปัดเรือนไมล์ Full แอล ซี ดี มัลติมิเตอร์ กระจกบังลมหน้าปรับได้ สี่ ระดับ มาพร้อม Honda Smart Key มาพร้อมกับระบบกันสะเทือนหน้า โช้คอัพหัวกลับและระบบเบรก เอ บี เอส มากับระบบกันสะเทือนหลัง โช้คอัพซับแทงคู่โชว่า ตอนนี้ออกรถที่ร้านนิว ฟรีทะเบียนพรบ พร้อมของแถมอีกมากมาย แล้วมาพบกันที่นิวมอเตอร์ไบค์ทุกสาขา